ไลฟ์สไตล์ของตัวทิพย์เองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะต้องทำอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลยด้วยลุคเนี่ยเมื่อเช้าแบบทำงานเคร่งเครียดมากลุคต้องดูดี
อ่ะ อืม
แต่ตอนแบบตอนเย็นปาร์ตี้มันต้องเปลี่ยนไปอีกลุคหนึ่งแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ไหมเท่เอ
ตัวพี่เองพี่เป็นคนที่ชอบแบบออกกำลังกายด้วย
อตามธีม นี่ไงสาวออกกำลังกายตัวแม่ของเราคุณผู้ชมต้องบอกว่า
อ่า ค่ะ
นี่ไม่ธรรมดาเป็นอาจารย์สอนโยคะด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามีภาพนะชีวิตประจำวันของคุณพี่ของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะลุคเนี้ยอย่างที่บอกอันนี้เป็นลุคแบบ working woman ดูเก๋ดูดี
โอ้อ่าดูเก๋
แล้วก็ดูเรียบร้อยด้วยเพราะว่าโอเคตัวเนี้ยที่ใส่เป็นขายาว ทุกไลฟ์สไตล์ใช่ทุกอย่างเลย
เขาเรียกว่าทุกอิริยาบถใช่ แล้วนุ่มมาก
จริงคืออันเนี้ยคุณผู้ชมจะพับจะม้วนจะอะไรประหยัดเนื้อที่ซักก็น่าจะแห้งเร็วอยู่สำหรับเนื้อผ้าของเขา
ค่ะ ค่ะคุณสามารถไปโตบ้านเพื่อนได้
เห็นไหม
<laughs> ด้วยกางเกงยีน ฟ่อนนี้ฟ่อนเดียวนะคะเย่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 
ค่ะเออ นะพี่ทิพย์
แค่เสียบแค่เนี้ย
โอ้ยเลิศ
เอาให้ดูว่าหนึ่งมีกระเป๋า
ค่ะ
สองก็สามารถที่จะพกไปไหนได้ไม่กินพื้นที่เยอะด้วยใครที่น้ำหนักเยอะนะคะหรือว่ารวมไปถึงนะคะหุ่นที่อ้วนมากขึ้นเนี่ยใส่ตัวเนี้ยก็หลอกตาได้เลย
อ่ะ เหมือน อืม ค่ะ